I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget.
ยาวมายาวมา ยาวมา
My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
ฝั่งนั้นไม่สนมันกลับแล้ว
สอง
Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
ทานข้าว
There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me.
ฟังเสียงได้ปกติ แต่ฟังกินข้าวห้าอยู่
Around it. I need to find, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
ตามกินข้าว เครื่องเสียง
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betraying my heart, my love, my life, the price? It's hard to fight, to fight goodbye.
My heart, my love, my life, the price is hard to find, find, goodbye. There's no air left to breathe. Shine a light I can see.
ไปบ่
เฮ้ยลูกชิ้นกับน้ำแข็งมีอยู่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้าเขตกทมเขตจะเข้าเขตนครปฐมแล้วครับ แต่ว่า
ซี่
เราหิวข้าวครับผมแต่ว่าเคอร์ฟิวครับร้านอาหารปิดเบิดครับนำเขตตั้งแต่โคราชมาเนาะ เลยบ่ทันได้กินข้าวครับ ตอนนี้หิวมาก
มีผู้ใจดีสนับสนุนด้วย
ไปต่อไม่ได้ครับ น้ำดื่มเราเหลือ <laughs> จงไปกินแล้วสิเบิด
น้ำดื่มก็ได้กิบนะครับน้ำดื่มก็ได้กิบเอาครับน้ำดื่มบ่ข้อบ่แห้งครับ
สิเบิด ต้องรอถึง ตีสี่บ่
ครับ
ตีสี่ก็สิจอดกินบ่ได้อีกครับ รับผู้ป่วย เรื่องไหนล่ะเฮา
โอ้ยอดเอาแล้วครับ
เที่ยง อดเอา งานเข้าครับ
เขาปั๊มมากกับ เค เอฟ ซี กับบ่มีความหมายครับอเมซอนกับบ่มีความหมายครับอิหยังกับบ่มีความหมายทุกอย่าง
มีเงินก็ซื้อกินบ่ได้เด้อครับ
เงินเฟ้อ
เดี๋ยวอีกประมาณห้าสิบกิโลครับเราก็จะฮอดจุดหมาย รับผู้ป่วยเนาะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มีพี่ อิหยังเกาะ อันนี้มันเป็นอิหยังเกาะ พี่พี่บ่
แม่ท้องก็
นะครับ พี่เพิ่นย่างมาถามครับ ว่ายังบ่ได้กินหยังเลยเดี๋ยวเพิ่นว่ารอสักครู่ว่าซั่นครับก็
ข้าวแล้วมาจอดวันนี้มาทำอาหารหน้าชีวิต
พอได้ไปต่ออยู่ครับขอบคุณพี่เพิ่น แล้วก็รอติดตามเบิ่งต่อไปครับ
ขนมน่าจะดูเว้ยไม่ได้กินขนมน่าจะดูเว้ย
ก็รู้สึก เมื่อยครับตาลายครับตอนนี้ขับรถต่อก็คือสิบ่ไหวดอก ครับน้ำก็เหลือเอ้า มาวันนี้เบิดแล้ว
ยังยังอยู่แต่ว่าเนี่ยมันขนมอยู่อ่านขนมอยู่
ยังอยู่
รับสองคนนครปฐม
นี่ครับได้แต่แหนมครับ ขนมมีแต่แหนม
รับสองคนนครปฐม
หิวมากๆครับตอนนี้
นี่เด้จมอยู่นี่ข้าว
ปังลงยิ้วขาว
นี่ครับ
โอ้ย
ขนมก็ได้แต่แนม
ขนมหน้าพวกนี้ติ่มอยู่
เออ
ได้แต่มองไม่ได้จับจองเลยครับ
ทอดปิ้งหมูก็มีนะปิ้งหมู
นี่เป็นเสียบ
เขาหลายแก่ ฟองลูกชิ้น
ได้แค่มองนะครับ
มาพอไปมาพอคนใส่หมวก หัว
ก็บ่เป็นหยังครับ
อีกกิโล
สู้ต่อไปครับอีกประมาณยี่บ่ถึงห้าสิบดอก
นอนยี่สิบกิโล
ยี่สิบน่าสิยี่สิบ
นี่ปั๊มอีกบ่
บ่คิดว่าบ่น่ามี
มันก็ใส่ สุดไปเลยนะ
ใส่ชุดไปเลยก็ได้ เดี๋ยวก็พักเซาเมื่อยครับก็สิเปลี่ยนชุดนะครับ
ข้าวข้าวครับมึง
เข้า พื้นที่ ฟ้าวบ่ได้บ่มีแรง บ่ได้กินข้าว
อ้าวถามว่าอะไรหนึ่งดูเขาว่าเนาะ เขาได้กว่า
ครับ ก็ พยายามมารับทุกคนนะครับค่าน้ำมันก็ เริ่มสิเบิดแล้วครับชุดก็ขาดแคลนแล้ว ชุดเหลือจักชุดก็
เบิดล่ะ
เบิดแล้วเดี๋ยว บ่ได้ บ่มีชุดก็มาอีกบ่ได้แล้วเนาะ เงินบริเขาเจ้าบริจาคมาก็
เงินเขาจัดสี่ว่ามีครับ
จัดซื้อก็เบิดแล้วครับหน่วยงานรัฐก็
พันอยู่เขาก็ว่า
บ่ช่วยหยังเลยครับ อันนี้บอกตรงๆครับรัฐบาลบ่ได้ช่วยหยังพวกผมเลยเนาะ อันนี้บอกเว้าตรงๆเลยครับอันนี้ความ ในใจเนาะ ใจจริงก็อยาก ช่วยทุกคนนะครับอยากรับกลับทุกคนนะครับเนื่องจากว่าปัญหาก็คือเราบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะหลายอย่าง
รู้เขา
ทางภาครัฐก็ อย่างบ่สนับสนุนก็สนับสนุนอุปกรณ์ก็ยังดีนะครับอันนี้ฝากไปถึง ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ ตอนเนี้ย นี่ครับ เมื่อยอยู่ครับ นี่เพิ่นมีมาม่าบ่ สองศูนย์บ่ <laughs> พอมาม่ามันสองศูนย์ เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมาตรวจ ครับเดี๋ยวก็สิทำการเปลี่ยนชุดครับ สู้ต่อไปครับบ่เป็นหยังครับเพื่อพี่น้องเฮา โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ แต่งตัวไปเลยครับเปลี่ยนชุด ครับเป็นชุด พี พี อี ครับผมป้องกันเชื้อโรค ชุดนี้นะครับก็คือต้องใส่ จนกว่าจะส่งผู้ป่วย ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับอ่าก็ถอดขาเชื้อ เพียเดียวนะครับก็คือจนเสร็จภารกิจเนาะ ใส่ตลอด ห้ามถอดนะครับชุดนี้ ว่ามันสิอาจจะใส่ใหญ่จักหน่อยครับผมผู้น้อย มันเพราะว่ามันเขาเจ้าบริจาคมาส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นครับ เลือกใส่บ่ได้
นครปฐมคำม่วง ทิปทิป
เอา ว่าได้สิบแตกนี่
สิบแตก
ว่าดูเว้ย
เรียบร้อย
เว้ย
วัยรุ่นสิบแตก
หวงไงเลย
เมื่อพี่น้องก็สิบกับเปียก
ยังวะของบริษัทได้นี่
เอาเพิ่นเอาเขามาให้แล้วไหม
อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่เท่าไหร่ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ครับ
ครับครับ
ร้อนมากครับกว่าจะถึงครับ
ขอสนามมันหน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดพอดีพี่เพิ่น
ขอขอซื้อน้ำเพิ่นเนี่ยขอ ขอซื้อน้ำเพิ่นเนี่ยขอซื้อน้ำเพิ่นเนี่ย
นะ
ขอซื้อน้ำ
พี่มีน้ำขอซื้อน้ำด้วยได้ไหมครับ พอดีพี่เพิ่นใจดีมากครับเพิ่นน่ะ
สันเขากันสันเขา
เขาก่อน หิวมากๆครับตอนนี้ตั้งแต่ออกบ้านตั้งแต่เที่ยงแล้วครับ
เที่ยงวันยังเที่ยงคืนครับ
ครับเดี๋ยวห้องกสี การกินข้าวก่อนครับเติมพลังก่อนเดี๋ยวหยุดจะใส่ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเพราะว่าเขายังทันละเขาพื้นที่เสี่ยงครับบ่เป็นหยัง ครับผม กินข้าวครับ นะ
ครับ
บ่ตายแล้วห้อง
ครับรอดแล้วรอดแล้ว
ขอบคุณพี่เพิ่นมากๆครับ รอดแล้วครับน้ำก็มีกินแล้ว โอ้บ่ไหวครับเคอร์ฟิวนี่
ต้องมา
รอบที่แล้วก็น้ำมันเกือบเบิดอยู่ทางด่วนบ่
น้ำมันเกือบเบิดครับรอบนี้บริษัทเขาครับรอบ
รอบนี้บ่ได้กินข้าวมันเป็นตาตายก็น้ำมันเบิดยังไคเด้เนาะ ใช่ล่ะว่าไง
เอายัง
เข้าตัว
เขายังนั่งโต๊ะเนี่ยมันนั่งเกิดรู้ดิยังพี่
อยู่พุ่นบ่
ให้ตบครับให้รอบให้ตบ
อ่ะกินข้าวครับ
เจอผมตายแน่
สั่นครับเบิ่งมือครับครับรถนี่ตาลายเลย โอ เคครับ บ่ตายบ่ตายครับรอบนี้ โอ้ยังกระแสบครับเดี๋ยวนี้ครับ พอได้แก้หิวอยู่
ก็ได้แหบอยู่ครับ
ครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เปลี่ยนชุดเดินทางต่อครับก็ใกล้สิฮอดแล้ว โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะ ออกเดินทางนะครับไป รับผู้ป่วยเนาะ ป่วยโควิด ครับ ทางสามคนครับยังไงครับสู้ไหมครับ
ครับ
สู้ไม่สู้ก็ต้องสู้ครับมาฮอดปีแล้ว
บ่สวยเลยย่างกลับก็บ่ได้แล้วมาไกล
โอเคครับ สู้ๆครับขอบคุณพี่ เพิ่นมากๆนะครับที่ ได้กินข้าวแล้วครับมื้อนี้ครับครับอยู่สาขาใดบ่นี่ผมก็บ่รู้ครับ นะครับผม แล้วก็รอติดตามเบิ่งเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้เราฮอด จุดหมายแล้วครับแต่ว่ายังบ่รู้ครับว่าเป็นหลังตึกหลังใดเนาะ ครับอยู่แถวนี้ล่ะว่าเรามาตาม จี พี เอส โอ้ยคือวางสัตว์ เป็นยังไง โอเคครับถึงจุดรับแล้วครับ ครับหอดมองแล้วเดี๋ยวก็ รอประสานให้ทางผู้ป่วยลงมาขึ้นรถนะครับ ตอนนี้เขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมรถก่อน หมากับเฮาจักหน่อยครับไม่เคยเห็น แล้วตอนนี้ ผู้ป่วยขึ้นรถนะครับเดี๋ยวเพิ่งขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ไปนำกัน ครับ แล้วก็เดินทางกลับครับมื้อนี้รับจุดเดียว โอเคครับผมตอนนี้ฮอด ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อย ตอนนี้มอง
เฮ้ยเขาทำไม
นี่เดี๋ยวไปทางตัว มันป่วยนะไปรถ ว่าเดี๋ยวว่าขี่จักรยานเล่นนี่สิ ทานกันโลกวันนี้ เต็มหมดละ
Connecting.
โอเคครับถึงแล้ว